Nissan March รถเข้าใหม่สภาพสวยไมล์น้อยราคาโดนใจที่คุณก็เป็นเจ้าของได้ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับฟิลมาพร้อมกับรถสวยเข้าใหม่สภาพดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญไมล์น้อยมากๆกับรถคันนี้ Nissan March 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2013 ซึ่งรถคันนี้นะครับเมื่อตอนที่เป็นรถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ราคา 478,000 บาทนะครับแต่วันนี้นะครับฟิลให้ในราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นนะครับ 259,000 บาท ซึ่งรถคันนี้นะครับจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าคุณได้ถึงเกือบ 200,000 เลยทีเดียว มาดูกันเลยฮะว่าวันนี้ฟิลจะนำความพิเศษและก็ความสวยแบบไหนให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกับ Nissan March 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2013 คันนี้นะครับซึ่งสภาพภายนอกโดยรวมเนี่ยคือสวยมากนะฮะกับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ 1.2 ลิตร ขนาด 1,198 ซีซี 79 แรงม้านะครับผมแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองของรถยนต์คันนี้นะครับเพียงแค่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็รองรับ แก๊สโซฮอล์ E20 ด้วยซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดอย่างแน่นอนนะครับ และนี่คือภายนอกนะครับที่ฟิลพาคุณผู้ชมชมกันเบื้องต้นนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดแน่นอนนะครับหลายๆคนที่บอกว่าอยากจะมีรถสวยๆไว้ขับสักคันเป็นรถคันแรกไม่ว่าจะเป็น คุณพ่อบ้านแม่บ้าน ที่จะไว้ใช้ขับไปจ่ายตลาดรถที่บ้านมีหลายคันแล้วและเลือกรถราคาถูกๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานอีกคันหนึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดอย่างแน่นอนหรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ห่วงใยน้องๆที่เรียนมหาวิทยาลัยก็อยากจะมีรถให้เขาไว้ขับไปเรียนเพื่อความสะดวกสบายแล้วก็เดินทางง่ายมากขึ้นรถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ในราคาที่ถูกหรือรวมไปถึงนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่มีน้องๆหนูๆที่จำเป็นต้องขับไปรับไปส่งที่โรงเรียนทุกวันรถคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของอะไรบ้างตอบโจทย์ในเรื่องของความถูกความประหยัดขนาดกระทัดรัดขับคล่องตัวนะครับซึ่งรถคันนี้ สุดยอดมาดูภายในกันก่อนเลยนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้และรถคันนี้นะครับเปิดเข้ามาคุณจะพบกับความสวยในความที่เป็นภายในที่ค่อนข้างสะอาดและเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีกับรถยนต์คันนี้นะครับ Nissan March 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2013 มาดูที่ไฮไลท์จุดแรกของรถคันนี้ นั่นก็คือเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 47,967 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งรถคันนี้บอกเลยนะครับว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อย ในส่วนของภาพรวมของภายใน ทั้งตัวเบาะเองนะครับผมเป็นเบาะผ้ามีการดูแลที่ค่อนข้างดี เจ้าของเดิมดูแลรักษาดี รถมันสะอาดมันสวยอยู่แล้วนะครับ ทั้งภายในหลังคาไม่ต้องห่วงรถคันนี้สภาพดี ไฟในห้องเก๋งติดพร้อมใช้งานปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์รถคันนี้นะครับผมเป็นระบบ แมนนวลซึ่งความเย็นฉ่ำอยู่แล้วนะครับกับคันนี้ มาพร้อมกับความบันเทิงก็สามารถเล่นวิทยุนะครับผม FM AM CD หรือว่าเสียบ AUX ก็ได้นะครับผมนี่สามารถเชื่อมต่อกับสายในโทรศัพท์ได้ระบบเสียง เพิ่มความบันเทิงในการขับขี่ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ นี่คือด้านหน้าของห้องโดยสารนะครับ ด้านหน้าของห้องโดยสาร ซึ่งบอกเลยนะครับว่าใครที่กำลังมองหารถเล็กๆ กระทัดรัดแบบนี้ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของราคาความประหยัดความคุ้มค่า คุณผู้ชมส่วนใหญ่จะเห็นว่าฟิลจะไม่ได้เน้นในเรื่องของออปชันอะไรมากมาย เนื่องจากว่ารถทุกคันออปชันมีเหมือนกันทุกคันนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติสำหรับรถยนต์คันนี้ อยู่ในรูปแบบที่สมบูรณ์เลยทีเดียว แต่ฟิลจะขอโฟกัสในส่วนของที่เป็นไฮไลท์พูดถึงความคุ้มค่าที่คุณจะได้รับมีจุดไหนบ้างนะครับ อันดับแรกคือเลขไมล์ไปแล้วนะครับ ภายในด้านหน้าค่อนข้างสวย รักษาดีสะอาดสะอ้านนะครับ ถือว่าถ้าได้ไปก็เหมือนเราได้รถใหม่เลยนะครับกับรถคันนี้ สำหรับรถคันนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ เหมาะกับการใช้งานแล้วฮะขนาดผมสูง 180 นะครับก็ยังสามารถนั่งได้สบายในระดับนี้ก็ถือว่าด้านหลังก็ค่อนข้างกว้าง ตัวเบาะเองนะครับ ก็สะอาด ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อย ก็เลยรถใหม่สภาพดีแบบนี้ใครที่กำลังมองหา Nissan March รถเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับ ไว้ตอบโจทย์ขับในเมือง หรือว่าจะขับต่างอำเภอก็สามารถขับได้ ก็คันนี้ ต้องเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วล่ะครับ มาดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะฮะถือว่ากว้างในระดับหนึ่งนะครับ รถคันนี้ มีถาดรองมาด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของยางอะไหล่ มาพร้อมด้วยสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ ด้านหลังสวยงามสะอาดสามารถพับเบาะได้อยู่แล้ว การพับเบาะก็สามารถพับได้แบบ เป็น 60-40 นะครับ ถ้าจะวางของเพิ่มเติมก็สามารถพับได้ จะพับฝั่งนี้เพิ่มเติมก็ยังคงพับได้ นี่คือ Nissan March คันนี้ เพิ่มความกว้าง ซึ่งคันนี้นะครับฟิลยังคงเน้นย้ำในเรื่องของความคุ้มค่า สภาพเดิม สภาพดี เหมาะสำหรับการเป็นเจ้าของ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับสำหรับห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง ห้องเครื่องยังคงดูดีสภาพเดิมนะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่เคยขยับ นะฮะไม่เคยชน ไม่เคยน้ำท่วมนะครับไม่มีประวัติแบบนี้อย่างแน่นอนเพราะเราคัดสรรรถทุกคันด้วยคุณภาพที่แท้จริงอยู่แล้วนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับคัดสรรแล้วคัดสรรอีกเพื่อให้ได้รถที่ดีมีคุณภาพ ให้กับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนนะฮะ นี่คือในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็โดยรวมของรถยนต์คันนี้นะครับฟิวขอสรุปโดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ซึ่งบอกเลยนะครับว่ารถสวยสภาพดีใครที่ได้เป็นเจ้าของนะครับ ต้องคุ้มค่าอย่างแน่นอนเพราะมงคลคาร์เซ็นเตอร์คัดรถสวยคุณภาพดีมาให้แล้ว แล้ววันนี้นะครับฟิวก็ได้นำรถคันนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชม ซึ่งบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของความสวยที่คุ้มค่ามากๆใครที่เป็นเจ้าของบอกว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับและมาดูในเรื่องของราคาสำหรับรถคันนี้นะครับซึ่งรถคันนี้นะครับผ่อนถูกมากๆตอนนี้ฟิวมีโปรโมชั่นนะครับลดดอกเบี้ยพิเศษนานถึง 6 เดือนนะครับ 6 เดือนแรกเนี่ยจะผ่อนเพียงแค่ 2,990 บาท ส่วนงวดที่ 7 เป็นต้นไปจนถึงงวดสุดท้ายนะครับคุณจะผ่อนเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้น นอกจากราคาถูกผ่อนคุ้มๆแล้วนะครับฟิลยังจะแถมในเรื่องของประกันเครื่องเกียร์นะครับนาน 1 ปีด้วย พร้อมทั้งนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ตลอดระยะเวลาการดูแล 1 ปีนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเดินทางบนเส้นทางไหนก็อุ่นใจได้อย่างแน่นอน เพราะจะมีบริการดีๆจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์คอยเคียงคู่ไปกับคุณแล้วก็ดูแลคุณในทุกเส้นทางนะครับ นี่คือโปรโมชั่นดีๆที่นำมาฝากนะครับและนอกจากราคาที่สุดคุ้มผ่อนประหยัดแล้วนะครับฟิลยังมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 มอบให้กับลูกค้าคนพิเศษของฟิลด้วยนะครับใครที่สนใจรถคันนี้พร้อมที่จะเป็นเจ้าของโทรหาฟิลได้เลยหรือจะปรึกษาเรื่องการออกรถต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างอาชีพอะไรออกได้ง่ายไหมฟิลการันตีเลยว่าทุกอาชีพออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถออกได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการพนักงานบริษัทนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรนะครับได้ทุกอาชีพและรถคันนี้นะครับสภาพสวยมากๆเลยใครที่สนใจเป็นเจ้าของให้รีบโทรหาฟิลนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่ 099-202-9994 นะครับ 099-202-9994 บอกเลยนะครับว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มโทรหาฟิลไม่ว่าจะอาชีพอะไรออกได้หมดทุกอาชีพโทรมาคุยกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับฟิลต้องขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับการนำเสนอรถสวยๆสภาพดีๆต้องรีบตัดสินใจเป็นเจ้าของได้เลยนะครับส่วนวันนี้ฟิลต้องขอบคุณและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ